กับปิดไมค์ ใช่ ไปไหม
พระวิหารศักดิ์สิทธิ์ อัญชลีพระคริสต์มาสถิตท่ามกลางเรา พวกชนพร้อมน้อมเฝ้าโปรดช่วยบรรเทา ความเศร้าสิ้นสลายคลายพลัน ขอองค์พระเจ้าแห่งสวรรค์ ประทานพรอานันต์สร้างสรรค์วิหารดวงใจ เป็นเยรูซาเล็มใหม่ศักดิ์สิทธิ์พิไล รุ่งสวัยสมเป็นศรีนคร โปรดชำระด้วยพระพรอภิรักษ์บวร ให้อ่อนน้อมด้วยยินดี สิริโรจน์พระเรืองสีแด่พระผู้มี จะขอสดุดีชั่วกาล เถิดเกียรติองค์ความสุขสันต์ ดวงจิตเบิกบานสักการพระองค์ตลอดไป ขอรับเป็นข้าช่วงชัยบริกรภายใน ด้วยใจรักและภักดี โปรดชำระด้วยพระพรอภิรักษ์บวร ให้อ่อนน้อมด้วยยินดี สิริโรจน์พระเรืองสีแด่พระผู้มี จะขอสดุดีชั่วกาล เถิดเกียรติองค์ความสุขสันต์ ดวงจิตเบิกบานสักการพระองค์ตลอดไป ขอรับเป็นข้าช่วงชายบริกรภายใน ด้วยใจรักและภักดี
เดชะพระนามพระบิดา